โอเคครับพี่กดอันแรก อันแรกคือคันเร่งไฟฟ้า
อ่ะ อ่ะ
booster นะครับอันนี้คือโหมดคันเร่งไวแบบปรับเอง
ครับ
พี่กดบวกครับ มันมีทั้งหมดสี่สิบห้าเลขก็คือสี่สิบห้าระดับนั่นเองพี่ลองเอาสักยี่สิบก่อน
อ่า
โอเคอ่ะพี่ลองเบิ้ลคันเร่งครับ
อ่ะยี่สิบอ่ะอ่ะ
อ่ะ ไวไหม
โอ้ไวว่ะ
ไวใช่ไหม
ไวไว
อันนี้ feel จอดเบิ้ลพี่
เหรอ
ถ้าพี่ขับบนถนนแม่งไวกว่านี้
อ่ะ เหรอ
ใช่แต่คราวนี้
อ่า
อัตราที่ตัวเลขเนี่ยมันอยู่กับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคนนะ
อ่า
พี่ก็ลองปรับยี่สิบยี่ห้าสามสิบแล้วลองขับดู
อ๋อ
ว่าพี่ชอบแนวไหนนะครับอันนี้ก็คือโหมด
อ่าอ่า
booster คันเร่งไฟฟ้าแบบปรับเอง
อ่า
อันที่สองครับโหมดเดินหอบ พอมาปั๊บคราวนี้มันมีทั้งหมดสิบสี่เสียงให้เลือกนะครับสมมุติอ่าเราเอาเสียงที่สอง
อ่า
ยังไม่ดังเราต้องเปิด volume พี่
อ๋อ
เนี่ย อันนี้ feel ท่อเดิมเนาะมันเลยไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่แต่
อ่า ครับ
feel มันก็จะประมาณนี้
ครับ
นะครับอันนี้ได้เท่นะครับ
ได้อ่าพอรู้ละ
ใช่ถ้าเราต้องการปิดเราก็รูดให้สุดเลยพี่อันบน อันนี้คือปิดปิดเดินหอบไม่ใช้งาน
อ๋ออ่าไม่ใช้งานแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
โอเคครับ back กลับเลย
กดไลค์กลับอ่า
อันที่สามโหมดล็อกคันเร่งกันขโมย
อ่า
อ่ะกดครับ ใส่ password ของพี่เลยครับ
อ่ะ
โอเคจำจำได้ไหมสี่ตัวเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ยกเลิกก่อน
ยกเลิกก่อน
อ่าแล้วตั้งใหม่ครับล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 บ
อ่าอ๋อ ลบไปก่อนอ่านะ
อ่า
ง่ายๆดีกว่าวะอ่ากลัวจำไม่ได้
อ่า ยอมรับครับ
อ่ายอมรับอ่ะ
เรียบร้อยอ่ะกดล็อกคันเร่งใหม่ครับพี่ ปั๊บเหยียบให้สุดเลยครับ
เออ
คันเร่งไม่ตอบสนอง
ใช่
นะครับก็คือมันเข้าโหมดล็อกคราวนี้เวลาพี่จะยกเลิกพี่กดครับปึ๊กใส่
ครับ
password ที่พี่ใส่เมื่อกี้
อ๋อ
อย่าลืมนะครับผม
อ่า
<laughs> คันเร่งมาแล้ว
<laughs>
อ่า
อืม
อันนี้คือโหมดล็อกคันเร่งโอเคโหมดต่อไปครับการลื่นไถล
ครับ อ่า
เวลาฝนตกพี่ มันจะตัด torque ตัดแรงบิดออกมันจะหน่วงๆหน่อยพี่ลองเหยียบคันเร่งครับ
อ๋อ
นะ
ใช่
ฝนตกพี่ฝนตกแต่ฝนตกพี่ก็ขับช้าก็ได้
ใช่ถูก
เนาะไม่ต้องเสียเวลามาปรับโอเคโหมดต่อไปลดมลพิษ
อ่า อ่า
ปิดควันดำนั่นเอง
ไหน
กดกดให้โดนพี่
ทำไมไม่ไป
ทำไมทำไม
อ่า
น่าจะค้างแล้วโทรศัพท์
อ่า
เดี๋ยวพี่รูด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  โอเคเข้าไหน
อ่าอ่า
อ่ะ มาละ วิธีการใช้อันนี้
อ่า
map มาใช่ไหม
หนักมา
map มาดำแน่นอน
ดำแน่นอน
อ่ะฮะ อ่าผมแนะนำปิดประมาณสี่พันวิธีการใช้ก็คือกดมาปั๊บกดอันนี้ครับมันจะให้เรา เอ่อตั้งค่า
อ่า
รอบ กดยืนยันครับ
อ่า
เสร็จแล้วโอเคแป๊บนึงขออนุญาตพี่
อ่า
เราเหยียบคันเร่งเลยคราวนี้สมมติผมปิดสี่พันนะ
อ่า
เหยียบคันเร่งมาที่สี่ กดตั้งค่า
อ๋อ
เรียบร้อยเฮ้ยของพี่มันไม่ดำนะ
อืม เอาเนี่ย
เนี่ยควันไม่มีมันเลยตั้งไม่ได้
ใช่
เพราะมันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับพี่ เนี่ยควันไม่ออกเรียบร้อยละ
อืม
โอเคอันนี้คือโหมดลดมลพิษ
ครับ
แต่ของพี่เดิมๆก็ไม่ดำมาก
ใช่
ควันบางอยู่แล้ว
ไม่คือ
เจอด่านก็ไม่ต้องปรับพี่
ไม่คือคือคือไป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 นั่นไปไปตั้งตั้งค่าที่ไอตัวแมปไว้
อ่า อ๋อ
อ่า
คือเราจูนแม่ควันเยอะ
ใช่ถูกต้อง
จูนหัวฉีดแม่อันนี้ควันเยอะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องเปิดพี่ไม่ต้องใช้เลยเข้าด่านก็ไม่โดน
ใช่ อืม
โอเคโหมดต่อไปครับ เอไอ
เอไอ อ่า
เอ ไอ คือเหมือนการทำงานเหมือนโหมดคันเร่งไฟฟ้า booster แต่มันจะปรับให้พี่เองตามเท้าที่พี่เหยียบลงไปอ่ะพี่ลองเหยียบครับ
ครับ อ่า
ไหวไหม
เออว่ะเหยียบเท่าไหร่ก็มา
ถูกอันเนี้ยมันจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าคือเวลาพี่เจอรถติดอ่ะ
อ่า
มันไม่เด้ามันจะ smooth ให้พี่เลยแหละแต่ถ้าพี่เหยียบเหยียบโอ้ไอ้เหี้ยขับช้ายิ่งหายเหยียบปุ๊บจะแซงอ่ะ
อ่า
ใส่ให้คือติดตีนนี่เอาง่ายติดตีนจริง
อืม
เอ ไอ ส่วนใหญ่จบ อือโอเคโหมดต่อไป dynamic ครับ
อ่า
อันนี้คือโหมดพิเศษที่เพิ่มเข้ามาให้ใหม่
อ่าอ่าครับ
มีข้างในนะครับมีโหมดประหยัดน้ำมัน
อ่า
อ่ะลองกดครับ คันเร่งก็จะหน่วงๆ
ใช่
แต่ได้ประหยัดจริงนะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มีให้เห็นแน่นอนนะครับ
อ่าอ่า
กด dynamic ครับ
อ่า
โอเค อันที่สองโหมดนุ่มนวล
อ่า
อ่าคันนี้เครื่องพี่เท่าไหร่ครับ
อ่าสองพันห้า
สองพันห้าร้อย เราก็เลือก preset ที่ สองจุดสอง สองพันสอง ถึง สามพันห้าร้อย
อ๋อ
preset หนึ่ง สอง สาม ได้หมดเลย
อ๋อ
สมมติมันอยู่ที่ preset หนึ่งเราก็กดปิดเลยอ่ะ
อ่า
นุ่มนวลครับ นุ่มนวลให้แต่เหยียบก็มาให้เหมือนกัน
เออ เหรอ
อ่าโอเคครับ
อ๋อ
dynamic อีกทีครับ
อ่า
สปอร์ตครับ
อ่า
อ่าเลือกเหมือนเดิม preset ไหนก็ได้แล้วก็กดปิดแต่ต้องเป็น
อ่า อ่า
preset ที่อ่ากดใหม่ครับโทษที
อ่า
preset ที่มันตรงกับเครื่องเรานะ
ครับ
อันนี้คือเรื่องพันสองถึงสองพัน
ครับ
ไม่ใช่ละถูกไหมพี่
อ่า
เราก็ต้องเลือกที่สองพันสองถึงสามพันห้าอ่า
อ่า
preset สามก็ได้อ่ะกดปิด
โอเค
อ่ะพี่ลองเบิ้ล ไหวไหม
เฮ้ย
อันนี้สปอร์ตพอสปอร์ตควันมา
อ่า
พอสปอร์ตควันมา
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ
อันนี้สปอร์ตสปอร์ตเหมือนพวกบน บี เอ็ม อะไรพวกนี้พี่สปอร์ตจริง ช้าไม่เป็นอันเนี้ย
โอ้โห
อยากมันกดสปอร์ตเลยนะครับโอเค
อ๋ออ่า
อันนี้อยู่สปอร์ตแล้ว
อ่า
อันสุดท้ายโหมด individual โหมดบุคคล
อ่า
อันนี้เลือกได้เอาพี่พี่จะเอากราฟไหน
อ๋อ
เลือกได้เลยกดกด
อ่ะกราฟสามอ่ะสิบ
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยพี่ลองปรับแล้วก็ลองขับดูอันนี้แล้วแต่
อ๋อ
feeling แต่ละคน
อืม
นะครับ โอเค โหมดสุดท้าย
อ่า
ล็อกคันเร่งกดครับ โอเควิธีการใช้สมมุติเราจะเข้าโหมดนี้
ครับ
โหมดนี้การทำงานเหมือนกับเราเร่งเครื่องไว้เพื่อให้ไดชาร์จทำงาน
อ่า
รถที่เขาเร่งเครื่องเสียงเขาจะอาจจะต้องใช้โหมดนี้
อ๋อ
พอมาปั๊บกดล็อก โทษทีพี่กดปั๊บมันให้เราล็อก วิธีการก็คือกดปั๊บ เลือกรอบอ่ะพี่ดันมาสักหนึ่งพันนิดๆพันนิดๆพอ อ่า ค้างไว้กดล็อก ปล่อยขาครับ โอ้ยังไม่ล็อกยังไม่ล็อกเอาใหม่ กดใหม่ครับ อ่าเลือกรอบครับ ค้างไว้กดล็อกครับ รอให้มันล็อกก่อนนะครับปล่อยขาครับอ่า
อ๋อ
ก็คือพี่ปล่อยขาปั๊บแต่รอบยังค้างให้พี่อยู่
อ่า อ่า
พี่ต้องการยกเลิกกดคันเร่งทีนึงครับ เรียบร้อย กลับมาโหมดปกติแล้ว
อ๋อ โปรแกรม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้